เอาเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเกมโอเวอร์ในทันทีครับที่ล่าสุดเวียดนามโดนแล้ว FIVB สั่งแบนให้ตู้แช่เลิกเล่นไปเลยกับวอลเลย์บอลหญิงซึ่งก็มีมติจากสมาคมวอลเลย์บอลของเวียดนามเองครับก็เลยทำให้ตู้แช่ผันตัวไปเป็นโค้ชในทันทีโอ้โหงานนี้ได้งานไวมากนะครับส่วนอีกคนหนึ่งตู้เย็นครับตอนนี้ก็โดนแล้วเช่นเดียวกันซึ่งล่าสุดแฟนเวียดนามแฟนเหงียนแห่ลากไส้ออกมาครับทำไมคุณถึงไม่ยอมรับทำไมคุณถึงจะยังเล่นลีกอยู่ซึ่งสโมสรต้นสังกัดของตู้เย็นเองก็ยังไม่ได้ปลดประจำการแต่อย่างใดนะครับยังมีการส่งรายชื่อไปตบใส่ผู้หญิงอีกทั้งที่ตัวเองนั้นมีข้าวหลามท่อนเบอร์เรอร์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงซึ่งน่าติดตามเป็นอย่างมากโดยเราก็มาเข้าเรื่องกันเลยครับมาเริ่มจากเรื่องราวกรณีตู้แช่กันก่อนหรือว่าดังที่ห้องที่ล่าสุดนั้นเป็นข่าวอัปเดตแบบเรียลไทม์เลยครับยังอุ่นๆยังร้อนๆก็คือสมาพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามครับมีการออกแถลงการออกมามีมติเอกฉันท์ครับว่าห้ามดังที่ห้องลงแข่งขันในรายการลีกแล้วทันทีโดยก็เป็นการจัดประชุมภายในครับเพื่อหารือเรื่องสำคัญและก็มีการพิจารณาอย่างเร่งด่วนหลังจากที่ได้รับหนังสือแจ้งจาก FIVB เกี่ยวกับกรณีของผู้เล่นดังที่ห้องหรือว่าตู้แช่ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นหูกันดีโดยผลการประชุมครับก็เป็นมติเอกฉันท์อย่างที่ผมบอกไปเลยดังที่ห้องจะไม่ได้รับอนุญาตให้ลงแข่งขันในรอบ 2 ของศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์แห่งชาติเวียดนามในปี 2025 รวมถึงยังถูกห้ามลงเล่นทุกรายการแข่งขันภายใต้ของสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปโอ้โห ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับใหญ่จริงๆแล้วประเด็นนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดความกังวลในวงการของวอลเลย์บอลเวียดนามเองนะครับก็คือเรื่องของสถานะทางเพศและก็ปัญหาความชัดเจนในเรื่องของเพศนักกีฬาซึ่งก็ถูกสังคมตั้งคำถามมาอย่างมากมายครับและก็ยังได้รับคำเตือนมาจากหลายรายการแข่งขันระดับนานาชาติเมื่อไม่นานมานี้ด้วยสำหรับดังที่หองเองตู้เย็นก็เหมือนกันแต่ตู้เย็นไม่ยอมตรวจนะครับเหมือนเขารู้ตัวเองนะว่าไม่ยอมตรวจแล้วการที่ FIVB สั่งแบนแบบนี้สมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามสั่งแบนถาวรห้ามลงเล่นกับรายการวอลเลย์บอลหญิงพร้อมกับถอนออกจากทีมชาติเลยมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับแต่ว่าดังที่ห้องก็ยังมีทางไปเหมือนเดิมครับถึงแม้ว่าจะถูกแบนตลอดชีวิตในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงก็ตามซึ่งก็มีรายงานล่าสุดออกมาครับว่ามีความเป็นไปได้สูงเลยที่ดังที่ห้องอาจจะถูกปรับบทบาทใหม่จากที่เป็นผู้เล่นในสนามครับมาเปลี่ยนเป็นการทำหน้าที่ผู้ช่วยโค้ชแทนกับสโมสรไทยเงียนก็อ่านยากหน่อยแต่ว่าเป็นสโมสรที่ดังที่ห้องอยู่เรียกได้ว่าหมดอนาคตไปในทันทีนะครับกับเจ้าหนุ่มรายนี้ดังที่ห้องนะครับโอ้โหเราก็ตบกันมาอยู่ตั้งนานคือก็เป็นที่น่าสังเกตแหละว่าตัวดังที่ห้องเนี่ยเหมือนจะรู้ตัวเองนะครับดูจากการตบก็รู้เลยว่าแม่ตบแรงจริงๆนะครับขนาดหลายชาติที่เจอกันมาเขาก็ยังรู้เลยว่านี่มันไม่ใช่แรงผู้หญิงโดยเฉพาะนักกีฬาที่ลงแข่งขันด้วยกันเนี่ยเขาจะรู้เลยว่า แรงผู้หญิงกับแรงผู้ชายมันผิดกันมันแบบแตกต่างกันชัดเจนมากนะครับทั้งความหนักทั้งความเร็วแต่ดังที่ห่องกับตู้เย็นเนี่ยทั้งหนักทั้งแรงซึ่งเป็นผู้ชาย 100% แน่ๆผมก็การันตีมาตั้งแต่โอ้โหเริ่มเห็นจังหวะตีหนักๆของทั้งสองตู้คือตู้แช่เนี่ยก็จบไปก็คือโดนแบนถาวรไปที่เรียบร้อย FIVB สั่งเลยถ้าเกิดเอามาลงเล่นอีกเนี่ยคุณจะถูกตัดทุกคะแนนแล้วก็ปรับแพ้ทุกรายการที่ตู้แช่ลงแข่งขันส่วนฝักฝั่งตู้เย็นครับโอ้โหเรื่องราวนี้มันยังเป็นประเด็นถกเถียงกันมากๆในเวียดนามเพราะหลังจากที่ตู้แช่โดนแบนแบบนี้มาล่าสุดเนี่ยตู้เย็นขยับทันทีครับแต่ว่าสโมสร LPV นินบิงนั้นยังส่งชื่อตู้เย็นลงเล่นอยู่โดยที่ไม่รู้ร้อนรู้หนาวแต่อย่างใดนะครับถึงแม้ว่าตู้เย็นจะมีข้อกังขาแต่สโมสรก็ยังส่งลงเล่นแบบนี้จะไม่ได้แชมป์ได้ยังไงครับก็น่าจะได้แชมป์ทุกรายการซึ่งก็มีสื่อหนึ่งของเวียดนามครับที่ออกมาตีความสงสัยว่าเฮ้ยตู้เย็นตกลงแล้วคุณจะยอมตรวจเพศไหมคุณเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงแล้วทำไมคุณไม่ยอมโดยเขาเนี่ยก็ระบุว่าในปี 2023 ครับตามรายงานของหนังสือพิมพ์ SGGP ระบุว่ามีหนึ่งทีมที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับสโมสร LPV นินบิงนั้นได้ยื่นเรื่องร้องเรียนไปยังสมาพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามขอให้มีการตรวจสอบเพศของนักกีฬาหญิงอย่างตู้เย็นเนื่องจากมีข้อสงสัยว่าอาจจะมีการโกงหรือว่าปกปิดความจริงเรื่องเพศมาเป็นเวลาหลายต่อหลายปีแต่ว่าตอนนั้นครับสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามเองก็ยื่นหลักฐานของตู้เย็นว่าไม่ได้โกงนะแต่ว่าคำตอบที่ได้รับกลับมาเนี่ยมันคลุมเครือครับและก็ไม่มีผลตรวจสอบทางการแพทย์เลยทำให้มีข้อสงสัยเพิ่มมากขึ้นคือยื่นใบเกิดให้จบแบบนี้ไม่ได้นะครับคือต้องมีการตรวจเพศอย่างที่ตู้แช่เนี่ยโดย FIVB สุ่มตรวจซึ่งมีข้อสงสัยจากเวทีโลกเนี่ยตั้งแต่ปี 2023 แล้วตลอดหลายฤดูกาลที่ผ่านมาตู้เย็นก็เจอข้อครหานี้ซ้ำๆเรื่องของการโกงเพศจนทำให้บรรดาโค้ชที่เข้าร่วมลีกของเวียดนามต่างก็ไม่พอใจครับและก็มีการเรียกร้องให้สมาคมเวียดนามตรวจสอบอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในที่สุดเนี่ยเรื่องนี้ก็ถูกปล่อยให้เงียบหายไปก่อนที่จะมาถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียในปี 2023 โดยรอบนั้นเองตู้เย็นถูกเรียกติดทีมชาติแต่ว่าญี่ปุ่นเองได้ยื่นข้อเรียกร้องบอกว่าให้ทีมชาติเวียดนามจำเป็นต้องตรวจสอบเพศของตู้เย็นนะเนื่องจากมีหลายทีมร้องเรียนมาแล้วตอนนั้นกลายเป็นว่าตู้เย็นเองก็มีอาการบาดเจ็บกระทันหันและก็ถอนตัวออกจากทีมชาติไปซึ่งก็ยอมไม่แข่งขันรายการชิงแชมป์สโมสรเอเชียกันเลยในปี 2023 สำหรับตู้เย็นเองแล้วเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันก็เกิดขึ้นหลายครั้งเลยโดยเฉพาะเมื่อถูกเรียกติดทีมชาติไปแข่งขันรายการใหญ่อย่างซีเกมครั้งที่ 32 ตู้เย็นตอนนั้นก็ถอนตัวจากทีมชาติด้วยเหตุผลเรื่องของอาการบาดเจ็บเพียงไม่กี่วันที่จะลงแข่งขันแต่ว่ากลับไปเล่นรายการเล็กๆแทนภายในประเทศนะครับด้วยสภาพร่างกายที่สมบูรณ์จนทำให้ทีมงานสตาฟของโค้ชเวียดนามเนี่ยรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากกับการที่ตู้เย็นถอนซึ่งถอนล่าสุดเนี่ยก็เป็นรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2025 ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพนะครับเพราะว่าโดนขู่ว่าจะมีการตรวจเพศก็ถอนออกมาบอกว่าเอ้ยฉันไม่ได้รับความยุติธรรมเลยแต่คนที่จะพูดแบบนี้เนี่ยต้องเป็นทีมวอลเลย์บอลหญิงที่เคยเจอกับตู้เย็นมากกว่าที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าตู้เย็นเอาเปรียบนะครับดังนั้นการที่ตู้เย็นปฏิเสธการตรวจสอบเพศซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วก็เลือกถอนตัวจากทีมชาติอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันก็สร้างความแคลงใจให้กับผู้เล่นร่วมอาชีพรวมถึงแฟนกีฬาวอลเลย์บอลเป็นจำนวนมากเลยนี่ก็เป็นบทความของสื่อเวียดนามครับที่ออกมาตีพิมพ์ตีแผ่ว่า สุดท้ายแล้วตู้เย็นเนี่ยน่าจะเป็นผู้ชายนะครับเท่าที่ผมอ่านมาเนี่ยโอ้โหถอนแบบยับเลยตั้งแต่ปี 2023 จนปีนี้ 2025 เนี่ยตู้เย็นยังหลีกเลี่ยงได้นะครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็นความสามารถนะแล้วผมเชื่อว่าคนเวียดนามก็น่าจะรู้แหละว่าเหตุผลที่ถอนเนี่ยเป็นเพราะอะไรกันแน่ซึ่งแค่นั้นยังไม่พอครับยังมีคอมเมนต์จากเวียดนามออกมาพูดถึงตู้เย็นและก็ตู้แช่เยอะเลยนะครับโดยคอมเมนต์แรกเนี่ยเขาบอกว่าความลึกลับของตู้เย็นนั้นน่าจะยิ่งใหญ่พอๆกับสถานที่เกิดเหตุเครื่องบิน MH370 เลยทีเดียวอันนี้บอกว่าความลึกลับนะครับส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าในความคิดของฉันควรตรวจสอบเพศตู้เย็นหากมีคุณสมบัติที่ให้เข้าแข่งขันเนี่ยก็เล่นได้แต่ถ้าเกิดไม่มีคุณสมบัติคุณก็ต้องห้ามเล่นทั้งในทีมชาติและก็วอลเลย์บอลลีกปล่อยให้ผู้หญิงเขาเล่นกันเถอะอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าเราเคารพความเป็นส่วนตัวไม่เลือกปฏิบัติทางเพศแต่ต้องการเพียงให้นักกีฬาแข่งขันกันอย่างเหมาะสมโปร่งใสและก็สอดคล้องตามหลักเกณฑ์ของระดับองค์กรที่พวกเขาเข้าร่วมเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกสงสัยเยาะเย้ยหรือว่าดูถูกจากเพื่อนหรือคู่ต่อสู้อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าแม้ว่าจะเป็นเพศหญิงแต่ก็สามารถมีโครโมโซมเป็นเพศชายได้ตามกฎข้อบังคับของวอลเลย์บอลโลกเนี่ยไม่อนุญาตให้เข้าร่วมจริงครับคือห้ามเข้าร่วมนะครับไม่งั้นตู้เย็นก็ไม่ถอดออกไปแบบนี้ต่ออีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าต้องมีความซื่อสัตย์และโปร่งใสอย่าปล่อยให้ความสำเร็จหรือเงินทองมาทำลายภาพลักษณ์ของกีฬาและก็ประเทศชาติโดยรวมอีกเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าเพื่อรักษาความสะอาดของกีฬาจำเป็นจะต้องแยกแยะเพศสภาพให้ชัดเจนเราไม่สามารถปล่อยให้ผู้ชายเนี่ยแซงนำเป็นผู้หญิงแล้วไปคบกับผู้หญิงได้ไปตบกับผู้หญิงได้อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าตั้งแต่เริ่มแรกจนกระทั่งบัดนี้เมื่อตู้เย็นปฏิเสธที่จะเข้าร่วมกันในขันระดับโลกในขณะที่สาวเวียดนามต้องการตู้เย็นจริงๆแล้วเราก็เข้าใจว่าเขาไม่ใช่ผู้หญิงอย่างแน่นอนส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าคุ้นเคยกับการโกงคดีของดังที่ห้องในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามนั้นถูกลงโทษอย่างหนักส่งผลให้ตู้เย็นเองกลัวว่าจะถูกจับได้จึงถอนตัวแต่ว่าโลกก็ยังไม่ตัดสินใดๆเกี่ยวกับตู้เย็นเป็นการส่วนตัวก็ยังตัดสินไม่ได้นะครับเพราะว่าตู้เย็นไม่ยอมตรวจเลยนะครับเดี๋ยวรอรายการซีเกมนะถ้าเกิดมาแข่งแน่นอนว่าเราต้องตรวจตู้เย็นกล้ามาก็กล้าตรวจเหมือนกันต่อกันที่อีกเมนหนึ่งครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าเพศสภาพของตู้เย็นนั้นควรเปิดเผยต่อสาธารณะไม่ยากเลยทำไมต้องปิดบังขนาดนั้นถ้าเกิดไม่ใช่ผู้หญิงก็ควรหยุดทันทีถ้าเป็นผู้หญิงก็ควรประกาศให้ชัดเจนและเด็ก2คนนี้ควรมีส่วนร่วมในการต่อสู้ในที่สาธารณะใครพูดอะไรก็ฟ้องร้องหมิ่นประมาทได้ก็เป็นเรื่องจริงจะฟ้องไม่ได้นะครับและเวียดนามก็คงไม่กล้าที่จะมาแถลงว่าฉันเอาผู้ชายมาแข่งกับผู้หญิงตั้งแต่ 2-3 ปีก่อนหน้านี้เวียดนามไม่กล้าแน่นอนต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าหลังจากเหตุการณ์ของนางที่ห่องและก็ตู้เย็นผมสนับสนุนการตัดสินใจของสมาพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามหากมีข้อสรุปที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องเพศสภาพการแข่งขันก็จะมีความเป็นธรรมต่อสโมสรและก็นักกีฬาอื่นๆมากขึ้นอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าโชคดีที่ตู้เย็นนั้นยังไม่โดน FIVB จับได้แล้วก็ยังมีโอกาสแข่งขันอยู่ซึ่งทำไมสมาคมเวียดนามไม่ทำทีเดียวเลยล่ะนำความสะอาดกลับคืนสู่วอลเลย์บอลเวียดนามสักทีนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งนะครับที่ถึงขั้นไม่ไว้ใจตู้เย็นกับตู้แช่แล้วตู้แช่เนี่ยชัดเจนแล้วครับว่า FIVB นั้นแบนตลอดชีวิตในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงนะขึ้นถ้าเกิดคุณอยากจะไปเล่นคุณก็ต้องไปเล่นวอลเลย์บอลชายหรือไม่ก็อย่างที่ตู้แช่เป็นตอนนี้ก็คือผันตัวไปเป็นผู้ช่วยโค้ชเป็นโค้ชแทน ส่วนตู้เย็นกังขากันเยอะมากนะครับดูแล้วน่าจะไม่รอดน่าจะไปตามกัน ซึ่งเดี๋ยวยังไงรออัปเดตติดตามกันเกี่ยวกับกรณีเรื่องนี้นะครับตู้แช่เนี่ยก็ชัดเจน ตู้เย็นยังคลุมเครือ และก็หนีซ้ายหนีขวาอยู่ ไม่แน่อาจจะเลิกเล่นไปเลยก็ได้นะครับถ้าเกิดโดนจับได้แล้วมันขายหน้ามันอายนะครับปล่อยให้คลุมเครือแบบนี้เนี่ยมันก็ยังพอได้ซีนอยู่ยังพอได้ซีนฮีโร่ซึ่งเดี๋ยวมารออัปเดตกันอีกรอบนึงเกี่ยวกับกรณีเพศสภาพของตู้เย็นนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย คิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลย แล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย